สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณตัวเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ด 2 ตัวบนรู้ก่อนออกแนวทางขนมไทยค่ะ สูตรค่ะจะเป็น 2 สูตรสูตรแรกจะเป็น 10 บนบวกหลักพัน3ครั้งบวก 10 ล่างแล้วบวก 4 คงที่ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะเป็น 10 บนบวกหน่วยบน 2 ครั้งบวกหน่วยล่างและบวก 8 คงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกทุกรอบย้อนทุกงวดได้ไปสู่งวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 5 บวก 6 บวก 6 บวก 3 และบวก 4 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 24 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 4 นะคะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 5 บวก 6 บวก 6 บวก 1 และบวก 8 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 26 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 6 นะคะ และแนวทางเลขเด็ด 2 ตัวบนในงวดที่ผ่านมาในสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือ 46 นั่นเองค่ะ ก็เป็นเลขเด็ด 2 ตัวบนที่เข้าเต็มๆในงวดที่ผ่านมา 46 ค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณตัวเลขเด็ด 2 ตัวบนรู้ก่อนออกในงวดที่ 1 ตุลาคม 2568 ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 4 บวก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  3 และบวก 4 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 23 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 3 นะคะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 4 บวก 6 บวก 6 บวก 1 และบวก 8 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 25 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 5 ค่ะ และเลขเด็ด 2 ตัวบน แนวทางเลขในงวดที่ 1 ตุลาคม 2568 ที่เราคำนวณได้นั่นคือ 35 ค่ะ แต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็น 53 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนเรียงสลับจากคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย